สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเนมในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องสเปซค่ะ เด็กๆเคยได้ยินคำว่าสเปซกันไหมคะ สเปซคืออะไรเอ่ย
สเปซหรือภาษาอังกฤษสะกดว่า SPACE คือที่ว่างของวัตถุนั้นค่ะ ซึ่งจะมีรูปร่างเหมือนกับวัตถุเลยนะคะ อาจจะมี 2 มิติหรือ 3 มิติ เช่น กว้างยาวหรือกว้างยาวสูงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แผ่นกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้า เนื้อที่ของกระดาษนั้นก็จะมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นคือสเปซนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จากหนังสือนะคะ ได้เวลาไปทดลองหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซกันแล้วค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกล่อง2ขนาดแตกต่างกันนะคะ วันนี้โจทย์ปัญหาก็คือว่าเราจะบรรจุกล่องสีชมพูกล่องสบู่ลงไปในกล่องกระดาษลังได้อย่างไร ให้กล่องทั้ง6กล่องอยู่ในกล่องกระดาษลังได้ทั้งหมดนะคะ วิธีแรกคุณครูจะเอาด้านยาวของกล่องลงไปก่อนนะคะ เด็กๆมาลุ้นกันนะคะว่ากล่องสบู่เนี่ยจะลงไปอยู่ในกล่องลังได้ทั้งหมด6กล่องหรือไม่ค่ะ ผลปรากฏว่าบรรจุกล่องสบู่ได้แค่4กล่องค่ะเหลืออีก2กล่อง เราจะทำยังไงกันดีคะเด็กๆ ให้กล่องลังเนี่ยสามารถบรรจุกล่องสบู่ได้ทั้งหมด6กล่อง เราลองมาเปลี่ยนด้านเอาด้านกว้างลงไปดูไหมคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่ากล่องลังเนี่ยจะบรรจุกล่องสบู่ได้ทั้งหมด6กล่องหรือไม่ค่ะ ว้าว ทำได้จริงๆด้วยค่ะ เพียงแค่เปลี่ยนด้านกล่องก็สามารถบรรจุกล่องสบู่ได้ครบทั้งหมด6กล่อง เราสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรคะเด็กๆ ขนาดของวัตถุส่งผลต่อพื้นที่ว่างของวัตถุนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาทดลองหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลากันค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมก็คือลูกอมเคลือบสีจานสีขาวแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เริ่มการทดลองด้วยการแกะลูกอมแต่ละสีมาวางในจานสีขาวแล้วเทน้ำลงไปค่ะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าเมื่อเวลาผ่านไปสีของลูกอมจะเป็นอย่างไร และขนาดของลูกอมเป็นอย่างไรด้วยค่ะ เวลาผ่านไปเพียงแค่ 5 วินาทีเด็กๆก็จะเริ่มเห็นสีของลูกอมละลายออกมากับน้ำแล้วนะคะ เด็กๆลองช่วยกันคิดดูสิคะว่าถ้าเวลาผ่านไปนานกว่านี้ สีของลูกอมจะเป็นอย่างไร และขนาดของลูกอมจะเปลี่ยนไปหรือไม่ค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป1นาที สีของลูกอมละลายออกมาเต็มพื้นที่ของจานสีขาว และขนาดของลูกอมก็เล็กลงด้วยนะคะ นั่นหมายความว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานเข้า พื้นที่ของสเปซก็ลดลงค่ะ เราจึงสรุปผลการทดลองได้ว่าเวลาส่งผลต่อพื้นที่ว่างนั่นเองค่ะ เมื่อดูวิดีโอจบแล้วเด็กๆอย่าลืมศึกษาจากหนังสือเรียนหรือเรียนรู้เพิ่มเติมจากวิดีโออื่นๆ และทำแบบฝึกหัดส่งในไลน์เครือข่ายผู้ปกครองด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เรียนรู้สนุกไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ แล้วเจอกันค่ะ